Hello, welcome to Hear Lao Channel.
รู้หรือเปล่าครับว่า เบื้องหลังภาพความสงบสุขที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย มีความเคลื่อนไหวทางทหารครั้งสำคัญกำลังก่อตัวขึ้นในกัมพูชาครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงยุทธศาสตร์ครั้งใหญ่ ที่อาจจะเป็นสัญญาณเตือนถึงความขัดแย้งระลอกใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นก็เป็นได้ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มจากภาพภาพนี้เลยครับ เครื่องบินลำเลียง ไอ แอล เจ็ดสิบหก จากเบลารุสที่บินข้ามทวีปมาลงจอดที่พนมเปญท่ามกลางบรรยากาศที่ยังไม่สงบดีหลังการหยุดยิง คำถามที่ทุกคนแบบอยากรู้มากที่สุดก็คือ อะไรคือสินค้าลับที่ซ่อนอยู่ข้างใน ถึงขนาดต้องรีบขนส่งกันอย่างเร่งด่วนขนาดนี้ แน่นอนละครับว่าของที่อยู่ข้างในเนี่ยมันไม่ใช่ผักสดหรือบะหมี่ซองแน่ๆ แต่มันคือยุทโธปกรณ์ทางการทหาร และนี่คือสัญญาณที่ชัดเจนเลยครับว่า เกมกำลังจะเปลี่ยนไป โอเค งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกันที่ส่วนแรกเลยนะครับ ปฏิบัติการลับในพนมเปญ จากข้อมูลที่เรามีตอนนี้นะครับ ก็คือเครื่องบิน ไอ แอล เจ็ดสิบหก เนี่ย มาจากเบลารุสเลยนะ แล้วมาถึงในช่วงเวลาที่เปราะบางมาก คือช่วงหยุดยิงพอดีเป๊ะ พวกนักวิเคราะห์เขาก็เลยมองว่า เฮ้ย นี่มันไม่ใช่การส่งของธรรมดาแล้วล่ะ แต่มันคือการอัปเกรดครั้งใหญ่ของกองทัพกัมพูชาเลย อาจจะเป็นเทคโนโลยีสงครามอิเล็กทรอนิกส์ หรือแม้กระทั่งระบบขีปนาวุธที่สามารถเปลี่ยนสมดุลอำนาจในภูมิภาคได้เลย แล้วคำถามคือทำไมกัมพูชาถึงต้องรีบร้อนยกเครื่องกองทัพกันขนาดนี้ อ่า เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องนี้นะครับ เราต้องย้อนกลับไปดูบทเรียนราคาแพงที่เพิ่งเกิดขึ้นกันก่อน ในส่วนที่ สอง ครับ บทเรียนจากสมรภูมิ บทเรียน ยี่สิบ วันนั้นมันเจ็บปวดมากนะครับ จะบอกว่าในวงการทหารเนี่ยแค่สัปดาห์แรกก็พอจะรู้ผลแพ้ชนะกันแล้ว ตลอด ยี่สิบ วันนั้น กองทัพไทยสามารถรุกคืบยึดพื้นที่คืนได้อย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งฝ่ายกัมพูชาตกอยู่ในสภาพหลังพิงฝา สู้ต่อไม่ไหว และสุดท้ายก็ต้องยอมเจรจา ภาพมันต่างกันลิบลับเลยครับ ลองนึกภาพตามนะ ข้างบนฟ้าเนี่ย เอฟ สิบหก กับกริปเพนของไทย คุมเกมอยู่หมดเลย สามารถโจมตีได้ทุกเป้าหมาย ในขณะที่บนพื้นดิน ทหารกัมพูชาคือสูญเสียหนักมาก กระสุนจรวดก็ใกล้จะหมด ขวัญกำลังใจตกต่ำถึงขนาดมีทหารหนีทัพ นี่คือบาดแผลที่พวกเขาต้องรีบรักษาโดยด่วน พอสงครามจบปุ๊บ พวกเขาก็เลยมีภารกิจด่วนจีอยู่ สี่ อย่างเลย หนึ่ง. ต้องซ่อมแซมบ้านเมือง สอง. ต้องหาคนมาเป็นทหารเพิ่ม สาม. ต้องเติมกระสุนในคลัง และข้อสุดท้ายนี่แหละครับ ที่สำคัญที่สุดและเป็นหัวใจของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เลยก็คือ การออกล่าอาวุธชุดใหม่ที่จะเข้ามาเปลี่ยนเกม และนี่คือจุดเปลี่ยนที่แบบอาจจะไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลยครับ กัมพูชากำลังจะหันหลังให้อาวุธจีน ที่เหมือนเป็นพี่เลี้ยงกันมาตลอด แล้วหันไปหาแหล่งใหม่ที่บอกเลยว่าน่าประหลาดใจมาก บทเรียน ยี่สิบ วันนั้นมันสอนให้รู้เลยครับว่า อาวุธจีนที่เขามีอยู่อย่างพวกจรวด พี เอส แอล แปดสิบเอ็ด เนี่ย มันเหมือนกับเราเอามีดสั้นไปสู้กับคนที่มีปืนยาวอะครับ ระยะยิงมันไม่ถึง สามสิบ กิโลเมตรด้วยซ้ำ มันไม่สามารถตอบโต้ภัยคุกคามสมัยใหม่ได้อีกต่อไปแล้ว ถึงเวลาแล้วที่ต้องหาหอกที่มันยาวกว่าเดิม กราฟวงกลมที่เห็นอยู่นี่นะครับ มันไม่ใช่แค่ตัวเลขนะ แต่มันคือการประกาศอิสรภาพทางยุทธศาสตร์เลยก็ว่าได้ คือจากที่เคยพึ่งจีนเป็นหลักเนี่ย คาดกันว่าในอนาคต อาวุธส่วนใหญ่ของกัมพูชาจะมาจากยุโรปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว นี่มันคือการพลิกขั้วครั้งประวัติศาสตร์เลยนะครับ ส่วนที่ สี่ คลังแสงยุโรปชุดใหม่ เอาละครับ ทีนี้เรามาเปิดกล่องดูกันเลยดีกว่า ว่าอาวุธใหม่จากยุโรปที่ว่าเนี่ย มันมีอะไรบ้าง แล้วมันจะโหดขนาดไหน นี่คือเหมือนเป็นทีม Avengers ชุดใหม่ของเขาเลยนะ เริ่มจากแท่นยิง อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ จากเช็กเกีย อันนี้เปรียบเหมือนตัวยิงที่โคตรทรงพลัง แล้วก็มาคู่กับจรวด จี สองพัน จากเซอร์เบีย ที่ระยะยิงไกลกว่า สี่สิบ กิโลเมตร อันนี้คือหมัดเด็ดเลย ส่วนเบลารุสก็มารับบทเป็นผู้พิทักษ์ครับ ด้วยเทคโนโลยีป้องกันภัยทางอากาศกับโดรน แล้วก็ยังเสริมทัพด้วยโดรนที่ไปเอามาจากสมรภูมิจริง ๆ ที่รัสเซียยูเครนอีก แต่ตัวที่น่าจับตามองที่สุดเลยนะครับ คือเจ้าจรวด จี สองพัน จากเซอร์เบียนี่แหละ คือการที่เรามีอาวุธที่ยิงได้ไกลเกิน สี่สิบ กิโลเมตรอยู่ในมือเนี่ย มันหมายความว่ากฎของเกมในสนามรบมันจะเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ และที่สำคัญไปกว่านั้นคืออะไร มันคืออาวุธตัวเดียวกับที่ยูเครนเคยใช้ถล่มรัสเซียมาแล้ว คือพิษสงของมันเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย ส่วนเบลารุสนะครับ บทบาทของเขาอาจจะไม่ได้เป็นแค่คนขายของ แต่อาจจะเป็นอาจารย์ด้วยซ้ำ เขาคาดกันว่าของที่มากับเครื่องบินลำนั้นน่ะ มันไม่ใช่แค่อาวุธ แต่มันคือตำราพิชัยสงครามสมัยใหม่เลย ทั้งเรื่องการป้องกันภัยทางอากาศ แล้วก็การใช้ฝูงโดรนสังหาร ซึ่งเป็นอะไรที่กัมพูชาไม่เคยมีมาก่อนเลย ส่วนที่ ห้า โฉมหน้าของยกที่ สาม พอเราเอาจิ๊กซอว์ทั้งหมดมาต่อกันนะครับ เราจะเริ่มเห็นภาพลางๆแล้วว่า ถ้าระฆังยกที่ สาม มันดังขึ้นมาเมื่อไหร่ สังเวียนการรบครั้งนี้ มันจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป สงครามครั้งหน้านะครับ มันจะไม่ใช่แค่การเอาทหารราบมาเจอกันแล้ว แต่มันคือสงครามของเทคโนโลยีล้วนๆ เราจะได้เห็นฝูงโดรนราคาถูกๆ บินเข้าถล่มเหมือนฝูงผึ้ง จรวดระยะไกลจะเปลี่ยนสนามรบให้กลายเป็นแดนสังหาร และระบบป้องกันภัยทางอากาศชุดใหม่เนี่ย ก็จะเข้ามาท้าทายอำนาจบนท้องฟ้าของไทย แบบที่ไม่เคยเจอมาก่อน นี่คือโฉมหน้าใหม่ของสงครามเลย ที่อาจจะมีพวกทหารรับจ้างจากต่างชาติเข้ามาเป็นตัวแปรสำคัญด้วย มันมีคำพูดหนึ่งครับที่สรุปภาพอนาคตได้ดีที่สุดเลย เขาบอกว่า ยกต่อไปมันจะแซบและเผ็ดร้อนกว่าเดิม คือด้วยอาวุธชุดใหม่ที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ย การปะทะกันครั้งหน้ามันจะซับซ้อน แล้วก็รุนแรงขึ้นแบบไม่ต้องสงสัยเลย และสุดท้ายนะครับคำถามสำคัญที่มันยังไม่มีคำตอบก็คือ การสะสมอาวุธครั้งใหญ่นี้ มันเป็นไปเพื่อป้องปราม ไม่ให้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอย หรือว่ามันคือการเติมเชื้อไฟเพื่อรอวันเปิดศึกชำระแค้นกันแน่ เนี่ยแหละครับ คือเรื่องที่เราต้องจับตาดูกันแบบห้ามกระพริบตาเลย
Thank you for watching. Please like, share, and subscribe.